และนี่ก็คือแนวทางการเล่นโบ โบ ว้าว Fate Defying Dragon ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลย วงเล็บภายใน 2 นาทีนะจ๊ะ โดยภายในทีมของเราจะนำทีมโดย น้องหมาที่กลายเป็นจิ้งจกอย่างน้อง Coralie ร่างจิ้งจกไฟนั่นเอง และ 2 คือน้องเฮเลียร่างสวมเกราะ ส่วน 3 ก็ยายตัวแสบวีต้านั่นเอง โดยทีมนี้ก็จะเป็นทีมหลักๆของน้อง Coralie เลยนะครับผมส่วนอุปกรณ์ stigma ก็ไม่ต้องพูดกันก็ใช้ประจำตัวไปนั่นแหละนะครับผมดีที่สุดแล้ว ไอ้ stigma เนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าอาวุธเพื่อนๆไม่มีจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้อาวุธ craft ไปก่อนได้นะครับผม ส่วนต่อมาก็จะเป็น Astral Orb ซึ่งใครมีพี่เฉินซูก็ใส่ไป ใครไม่มีก็ใช้ตัวที่ตัวเองมีเท่านั้นเลย โดยในทีมนี้เนี่ยเราก็จะเล่นตัวของน้อง Coralie หรือหัวหน้าทีมของเราเนี่ยเป็นหลักเลย เพราะการ change ตัวละครในช่วงเปิดวงแหวนดาราของทีมนี้เป็นไปได้ยากมาก เพราะไหนจะช่วง action phase ของน้อง Coralie ที่จะต้องปล่อยไฟถึง 3 ครั้ง รวมกับเวลาที่จะต้องเก็บ stack เพื่อใช้ ulti ในตอนปิดท้ายอีก รวมๆแล้วในช่วงเปิดวงแหวนดาราเนี่ยก็ไม่มีจังหวะให้เพื่อนได้ลงมาเล่นบ้างเลย แต่เพื่อแก้ไขจุดบอดในส่วนนี้ ก็ทำให้ตัวของน้อง Coralie เองเนี่ยค่อนข้างที่จะมี damage ที่รุนแรงเลยทีเดียว โดยวิธีการเล่นของเจ้าตัว Fate Defying Dragon ก็ไม่มีอะไรยากเลย เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มตี 4 ครั้ง และกด skill อาวุธ 1 ที แล้วก็กดท่าไม้ตายแค่นั้นเลย โดยในช่วงที่ยังไม่เปิดวงแหวนดาราผมแนะนำให้ change ไปเล่นกับตัวอื่นก่อน แต่ในช่วงที่มีหลอดวงแหวนดาราเต็มแล้ว ผมแนะนำให้ change กลับมาเป็นที่ตัวของน้อง Coralie เพื่อเปิดวงแหวนดาราแทน แบบนั้นแล้วจะทำให้การเก็บ stack ของน้อง Coralie นั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยัง save เวลาในการเก็บ stack กรงเล็บของเราอีกด้วย และเมื่อเพื่อนๆเก็บ stack กรงเล็บครบ 3 ขั้น และกดท่าไม้ตายน้อง Coralie จะทำการพุ่งชนศัตรู เพื่อสร้างความเสียหายจำนวนมาก และปลดปล่อยท่าไม้ตายในช่วงสุดท้ายเพื่อสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง ใส่ศัตรูที่อยู่ในบริเวณโดยรอบ เอ้ย เวลาจะหมดแล้วหลับข้อควรระวังของทีมน้อง Coralie เลยคือ พยายามเก็บ stack กรงเล็บให้ครบก่อนที่ช่วงเวลาวงแหวนดาราจะหมดลงเหมือนกับเวลาของผมที่กำลังจะหมดลงสำหรับวันนี้ก็มีเท่า